สวัสดีครับ วันนี้มาดูร้านหมูบุรีรัมย์เอ้ยร้านหมูขอโทษครับร้านหมูสุรินทร์ครับ เมื่อวานไปบุรีรัมย์เลยเผลอตัวฮะ <laughs> มาดูหมูสดไก่สดสาขาสุรินทร์ครับเป็นสาขาใหญ่ครับ เป็นสาขาใหญ่แต่ว่าร้านเล็กครับ ร้านที่คับแคบครับเนี่ยเมื่อวานเราไปเอาตู้นี่มา เอามาเพื่อที่จะ เปลี่ยนตู้เล็กไปนู้นฮะ ดูบรรยากาศร้านสะอาดสะอ้านครับ ลูกค้าก็ยังไม่ค่อยมีครับช่วงนี้ ดูบรรยากาศร้านเราครับ ก็วันนี้จะไปที่บ่อจะได้ถ่าย รถขุดครับแต่วันนี้เราช่วงเช้าเราถ่าย บรรยากาศในร้านนะครับ พนักงาน สวยๆครับ ร้านเราคัดหน้าตาครับร้านนี้ อยู่ร้านหมูต้องยิ้มเก่งๆครับ นี่ฮะ อ่า บรรยากาศครับผม นี่จะเป็น สินค้าฮะ อ่า ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยแล้วครับไม่มีอะไรถ่ายก็ถ่ายไปก่อนครับ จะได้ วันนี้วันเสาร์ครับ ก็ไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่ เอาไปดู หมูสดไก่สดครับช่วงเช้าแล้วก็วางข้างนอกครับแล้วก็ ช่วงหน่อยก็เอาเข้าไปไว้ในตู้แล้วครับ อันนี้ในถุงเป็นอาหารน้องนะครับ ถุงยี่สิบบาท หมูบดอย่างดีครับต้มสุกพร้อม รับประทานครับ ดูมุมกว้างๆของร้านครับ นี่ครับ ต้องถ่ายบ่อยครับกับพนักงานเราขยัน จะได้รู้ว่าร้านตัวเองสะอาดไม่สะอาด เดี๋ยวสาขาอื่นจะเห็นด้วยครับ นี่ต้องให้สาขาอื่นได้เห็นดู YouTube ด้วยว่าสาขาบุรีรัมย์สาขาสีขอดูว่า YouTube ว่า สาขาสุรินทร์เราเลย จัดร้านได้สะอาดขนาดไหนนี่ฮะ สะอาดสะอ้านครับ บางวันเนี่ยถูจนว่ากระเบื้องจะหลุดแล้วครับ เคาน์เตอร์ของเราก็ทำเองครับอันนี้ก็สีมันจะเริ่มจางไปแล้วครับ สถานที่จริงๆแล้วตรงนี้ เป็นสาขาใหญ่แต่ว่าสถานที่เราคับแคบครับ คับแคบก็อากาศก็จะร้อนจัดครับช่วงนี้ เพราะมันพื้นมันต่ำเนาะ ก็ร้อนจริงๆครับเนาะ สู้กันไปแล้วครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ขายได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับผม ตอนนี้ถ่ายแต่ร้านหมูครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ